สบายดีท่านผู้ชมบรรดาทานยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพิงอก้อยคำแสงมันบานฟีนคำไหวคนโกรมืัอนี้เอาชิมาเห็ดยังน้องมาร่วมมิตติ้งน้องมารับไปปริญญามารไปปริญญาหลังจากที่พวกเราเรียนจบมาสามปีสามปีเลยมาทำเอากอบมารับกรอบมารับกรอบทุกคนสิได้ใบอยู่บอกได้กรอบปีนีใจแล้วได้กรอบปีในี้ใจแล้วฮาร์ซิบฮาร์ซิบ กะว่าก,กูนี่สิได้อยู่ไปประกาศกูบรไไิษังคอ่ะเศร้าเจ็ดสิบเศร้าแปดสิบเศร้าแปดสิบใชดงว่ายยังนี่เนี่ยทุกคนมืนอามา่อเนี่ยเข้ามาโกเขียนวีธัญไรการเงินภาคใต้เนาะทุกคนเออจังว่าเขาก็ดีมึง <c oughs> มึงไปต้องซูมมึงก็ใจว่าหันไปเลยมันช่ออกอันจั <c oughs> <c oughs> นจงว่าบรรยากาศทางในวีธัญไรการเงินกะโอ้บรรยากาศดีนะทุกคนทางในการน้องๆเขียนกั้น การทหารเนาะทุกคนเชิงว่าอาจารย์บุญตากะโทรมาแล้วเนาะว่ามาหาไอเนี่ยอยู่ทางล้างได้พี่ผู้สาวได้ทางไหนใดจัดจัดจัดเต็มกินเต็มมดมินิเฮาเชิไปเช่นเอาก็ไปประกาศใช้อาจารย์บุญเลยมิน่เออเพิ่งกำลังหยางออกมาเนาะกินเลเนาะเฮากับภูมิใจายเนาะที่ได้เหียนมาสามปีเชิงว่าพ่อแม่ก็มดนง่วลายโตเติมอยับภูมิใจเห็นก่อนได้ก่อน ทำได้กันเออบบไถ่ก็เขาดีใจได้กรอบเอ้าคนอื่นสิได้บพรกรอบแม่แม่เฮาก็เฮียนมาเฮาก็ได้กรอบเฮาก็ดีใจนะถึงสิบโบไถ่ใบเนาะแม่นบอกมาเสี่ยวเจ้าไายเออเนี่ยแหละทุกคนวิธีไถ่การเนี่ยผ่าไตเอาเคยเหียนอาซายเคานั่งเฮียนอาซายหน่อยใชิเป็นกำลังใจเบิ้งโทรหาแฟนก่อนนะโบไถ่ก็บโบเป็นยังเนาะแฟนเขาโกูได้เป็นกำลังใจแม่นบอกมึงก็จะเป็นกำลังใจโทรหาแฟนก่อนแฟนโทรมาแฟนโทรมา สบายดีฮัลโหลมเขคือมือแทะบอ่ขอเชียเอาไปประกาศได้นี่ะไเชียเอากรอบไปเป็นัวพันธ์เอาไปมึงไปขอเชียเอากาแฟทาไปไปทวพันธ์เจยกูคืนน้ำไปสายยามาพี่ไปขอเชียเอาไปประกาศได้มาบ้าพี่เออฮะ <West> ta tù bây nhắc hai tù hao hai gì? mua xe thư sọ độc mảy mà em mẹ tiệm ở. Hử, tất con Bây nhắc đi Nè, tụi con ba mươi cái hộp hào chơi lại. ở đây. nè, tất ba có cái ở cả ba mươi cái hộp chơi

mà lông của con thắp hạng quán thắp hạng quá chân ơi wow, thôi có thôi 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 đại thôi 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 นะโอ้ประเด่ได้ค uh ือ oh, กันเลยมาน้องมาพูดันอาไปประคาวดลเอาฟิเตอร์ออกอีกลุไม่ได้เลยคุยย้งงามแท้ใสิฟิีเตอร์พขเอาเลียเตอร์ กินเสร็เป่ะทุกคนนี่ตนี่นุ๊กทานแล้วเปิ่าบอะกันเงินใส่นไทยได้คือจะไปเสือใหม่ได้เนี่ยตกได้เสือการสมอนลกชแอ่ารสมอ้ใส่แล้เทเสมอเขาอะ เอฟซีไรบอ๊ะเอฟซียังขับบะไรเฮียนสำนาขับเสาเลยเธเป็เดินบรรยากาศอยู่นี่เด้อเงียบเงาเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บอะไรจ้ะกูไปเอามือได้ก็ได้บอะเอามือได้ก็ได้เส้นเอ้าเขาเอาตอนเสาตัวเอาตอนแรงบระตูนั่นแหละถ้าเบิ้ง ทาเบงตอนใบนะแฟนเราเฟสิลักอ๋อไม่แหงวะแฟนเราเฟสิลักออมาให้บุหูและเอาบุหูมาถ่ายหูสื่อๆแล้วนี้เน้ามืกีมสวางเน็ตาก็ว่างบ่ได้วาง ขได้ตะกอบขวบ่ได uh ้ใบฮะน้ำลายน้ลายคือยบ่พอจะนอนบ่ไเด็นคเอือยตีอ้าวเจ้าเห็นห้อเคือยบไอ้บ่อเล่บอบอเล่ยิ้มบ่ยิ้มยิ้มแฉเป็นผู้สายวันวานแต่งตัวเซ็กซี่หนึ่งวัน หนาวเลหนาวมันก็นาวแต่ว่าอยู่ในประันห่อนนึงห่อนจะคือแต่ในห้างโทรมาได้คิดแต่บอกว่ามาพี่จะได้ไเจ้าสิหายคอยคือคลิปตอนนั้นนะเลยเฮ้ยหายก็ว่าหายแต่แม่เอ้าวขี้เขาหายเขาหายย้อนยังจะวะหายย้อนคอยหอม ข้อมือมันใช่เจ้าไปจับเขาเขาจับเจ้าเป็นยังยังวะเพิ่งข้าวซีไห่เขากดเจ้าจับเจ้าข้าวไห่เต๊ะเพิงคลิปชาวตะลามัน่ติเลยเอาคู่นั้อีกคู่กระไดวะเออมาวอาก่อนเข่าวไปหาชาดก็ได้ใช่แป๊บหนึ่งก็จะโทรหา อะไรทุกคนสาเหตุที่เฮาบรได้ไปประกาศนะทุกคนเนาะตอนนี้อันเฮาได้ต่กอบมาเนาะสาเหตุที่เฮาบรได้ไปใบป,ประกาศก็คือหนึ่งเฮาบอเอาใจใส่ในการเทียวน,นะทุกคนสองก็คือเฮาบอปฏิบัติกฎระเบียบของเฮียนวางออกไปร่วมทุ่งบวัวท่านวัวชันซะสามก็คือถ่ายแต่คลิปพี่น้องถ่ายแต่คลิปลงย t u b e จีเขาก็โง่น้ำแน่ีนแหละทุกคนเขาจะมาเตือนน้องๆหนเนาะผูทีเฮียนนะก็ขอให้ตั้งใจเฮียนเนาะอย่าเป็นอย่าเอาเขาเป็นแบบอย่างเนาะทุกคนเนาะการเฮียนนี่มันเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตเลยทุกคนเลยในแหละเฮาก็อยากบอกว่าผมมึงเิตื่นจังโมงเนี่ยบ่สิือตื่นจังโมงนี่ฮฮหือ บอตื่นจ้าโมงเนี่ยในน้องเขาได้ตะกรอบเนาะคำแซงกับคำไว้ห่าได้อันทั้งใบประกาศแล้วก็ทั้งกรอบมาเนาะเสว่าเขากะเออเขาบ่าาได้เพราะว่าเขาบ่ได้เซ้งน,นะตะโพงขาดขารุบทุงเพิ่นตัดคะแนนเด้เขารุบทุงสาดเด้เพิ่นตัดคะแนนและถ้าเขาอยางได้นี้เขาก็ควรไปพวพันไม่ลงทะเบียนเชียนเก็บไม่ไปแกะ ไปแก่เกตีเฮาอ่ะนะแหละทุกคนนี่แหละเฮาก็เซาอยู่ได้บ่เมนว่วเฮากรเซาเนาะเฮียนมาส4มีขึ้นเอาเท่านั้นแหละเฮียนเนาะมัดเงินพอแม่เทไรมัดงัวเป็นโตเนาะขายขายงวส่งคายเรียนรู้จักไหมเออเฮาได้แต่ก็มั่นแหลวกปมม็ปึ้มมันปึ้มมันเด้พี่น้องติดตามกันลงเพื่องานเด้ปึ่มทีกระเจ้าให้คะแนนเฮาเด้เขาลงเพื่งงานงานสวงวังตับิดวังเฮาทายคลิปตลอดนั่นแหละแบบนี้แหละเห็นบอกไกยามันพี่น้องบ่ไรประจําไปเอาเนาะ เอาได้แต่กอบมันก็ดีใจแหละเพราะวา่ามันก็เป็นผากพูมิใจหนึ่งได้ในใบป,ประกาศเนาะครั้งหนึ่งไปตั้งไว้ยูในแวนก็ยังว่าเออบักอันนี้มันเฮียนจบการเงินมาได้ป้ามันก็ธรรมดาได้เนาะพี่นอ้องพูดแล้วนี่แหละเฮาก็ยังมาเตือนน้องๆที่เฮียนเนาะก็ให้ตั้งใจเฮียนเนาะสมดังความปรารถนาของพ่อแม่แหละปะ พอ่อแม่คนได้ที่บยังให้หลูกเฮียนบ่มีดอกมิแต่ยังให้หลูกเฮียนแต่เฮาเองเนาะเฮาเหลือกเดินทรายนี่แหละนะทุกคนทรายยูทูบเบอร์เฮาก็สิถ่ายแต่คลิปเนาะนี่แหละชิบเบาางยังบ่โง่บปกูฮึโง่บ่สวัสดีนะทุกคนเฮาก็อยากเตือนน้องๆองทุกคนเนาะเฮียนกน็ให้ตั้งมุกตั้งใจเฮียนตื่นแต่สาวๆนะทุกคน ตื่นแต่ดึกลูกเสาแหละเ,ลเ,หอเอาใจเพี้ยนดุมัน,นมแบบคอยในย่าเอาเป็นแบบยางเพราะว่าคอยบ่ได้ใบประกาศเนาะใบปริญญาเนาะทุกคนเนาะอ่ะมาหอนคันนี้เขาก็ใช้เสาแลนะ้วเนาะงบบได้ใบประกาศกระหอนนี่แหละเป็นน้ำเฮาเองนะทุกคนเฮา้วบอลปฏิบัติหน้าที่ของ,งกฎระเบียบของงเฮียนว่างอกอกมาสันส่นซะเพราะว่าถ่ายแต่คลิปได้เห็นบอกจะคอยถ่ายแต่คลิปเนาะไม่บอกคำแสดงเออคอยกับเมื่อเท่านี้แหละสิทธคอยเนาะคอ,อยมาก การถ่ายคลิปตแต่ย,ยังไ่ได้ดังเนาะพี่น้องเนาะมาหอดกนนีฮาก,าดกา็ดังฮาก็ภูมิใจได้นี่ฮะความสําเร็จเท่านี้ได้ไปปริญญาได้ทั้งความดังเห็นบอกพี่น้องคักหาเงินสดตัวเองจนจบมาหอดกนนีฮากับชิล่าเอฟซีไปก่อน,นไปห้าถ่ายคลิปก่อนเนะาะบุร้ไปประกาศกับผเป็นยังเนาะไปลงทะเบียนเงีนยนใหม่เนาะตั้งว่าโอ้สิบสองวีซ่าบอกว่าเแปดเก่านี่แหละ หากับ่ทจื่อเนะบ๊ายบายเจอกันคลิปนหนาเนาะทุกคนอย่าเอาคอยเป็นแบบอย่างกับพ่อเด้อเด็กๆน,น้องๆน,นู้นู้ยบายว่าบ่คองเนาะพอวว่าไ้กินเขาน่าตายเลยเด้ Por el polón, no me...